พี่เกดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว่าที่เจ้าสาวคนใหม่หรือเปล่าคะได้ช่อดอกไม้
โอ๊ยตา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 ยคุณผู้ฟังฟังอยู่งงนะคะก็คือเป็นเรื่องราวดิฉันไปงานแต่งงานมาเมื่อวันเสาร์แล้วก็คว้าช่อดอกไม้มาได้อย่าง
ค่ะ สวยงามมาก
สวยงาม ปรบมือให้ตัวเอง นะคะเปรียบเสมือนโกลรักษาประตูช่วงบอลโลกเลยทีเดียวฮะก็
ค่ะ
วันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องที่เราคุ้นๆเคยๆกันดีพี่เกดขาเรื่องราวของการที่เราเป็นคนดีนะคะคนดีก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแน่นอนใครๆก็อยากจะได้คนดีมาอยู่ในองค์กรหรืออะไรก็ตามแต่ไม่น่าเชื่อพี่เกดว่า
อืม ค่ะ อืม
ในบางกรณีพี่เกดก็ได้รับข้อมูลนี้มาแล้วมันก็ทำให้เราถึงกับหา ขากรรไกรร่วงค้างงงนะคะหัวข้อบอกว่าเป็นคนดีแต่ไม่ก้าวหน้าคนที่ก้าวหน้าดันเป็นคนไม่ดีทีนี้เนี่ย
อืม เออ
พี่เกดได้เจอประสบการณ์คนที่เคยมาพูดคุยกับพี่เกดเกี่ยวกับเรื่องของการจ้างคนในการทำงานเพราะรู้สึกว่าอ้าวทำไมคนที่เขาดีซื่อสัตย์นะดันไม่ได้รับการโปรโมทแต่คนที่มันดูแบบว่า
ถูกต้อง
เจ้าเล่ห์จิ้งจอกอะไรเงี้ยทำไมคุณไปโปรโมทเขาล่ะคะ
อ่ะ แน่นอนเลยคือพี่เกดเนี่ยก็แบบว่าเนี่ย คือมันมีประเภทแบบว่าเข้างานนะคะงานเข้า8
ค่ะ
โมงเนี่ยก็มาตั้งแต่7 โมงซื้อของให้คนนั้นคนนี้นั่งทำงานไม่ปริไม่บ่นไม่อะไรเลยแต่อีกคนนึงเนี่ย9
อืม
โมงก็แล้วก็ยังไม่มา9 โมงครึ่งมาหรือบางทีมาถึงก่อนประชุมกับเจ้านายแป๊บเดียวอาจทำงานแป๊บเดียวเดี๋ยวออกไปแล้วแล้วก็เห็นว่าไปนั่งกินกาแฟอยู่นี่โพสต์รูปกับกิ๊กคนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย คนนี้ดันก้าวหน้า
ค่ะ อืม
คราวเนี้ยใจมันเลยเริ่มหมกไหมพี่เกดก็เลยบอกเจอนะเจอผู้บริหารพี่เกดก็นั่งถามเลยค่ะว่า อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจโปรโมทคนนี้ขึ้นมา
ค่ะ
คนที่เป็นผู้บริหารตอบพี่เกดว่าเขาไม่ได้ต้องการคนดีแต่เขาต้องการคนเก่ง
Oh my god.
มันก็เลยบอกอ้าวอย่างนี้เราต้องสุ่มโจรองค์กรของเราให้มีแต่โจรหรือเปล่าเพื่อที่จะทำให้ เขาเรียกว่ามีแต่คนเก่งๆอยู่
อืม
มันไม่ใช่โจรที่จะเป็นคนเก่งนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าโจรมันไม่ใช่แค่ว่าคนเก่งจะต้องเป็นโจรหรอกคนเก่งก็เป็นคนดีได้แต่คราวนี้เนี่ยในเรื่องของความก้าวหน้าค่ะองค์กรเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
มันมีมาตรฐานหลายแบบมีวิธีชี้วัดหลายอย่างและคนส่วนใหญ่ที่เป็นระดับหัวหน้านะเป้
ค่ะ
คนที่เขาจะเลือกมาคือคนที่ทำงานแบบไหนก็ได้แต่ตอบโจทย์ได้สั่งอะไรก็ได้ใช้อะไรก็ทำได้เป็นคนที่ไม่ค่อยเถียงแต่แบบได้ครับแล้วก็จะไปใช้วิธีการไหนยังไงก็ได้
อืม ค่ะ อ่ะ
มักจะเจอแบบนี้
ค่ะก็สรุปคือเหมือนองค์กรเนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของเป้าหมายแล้วก็ผลประโยชน์ตราบใดที่คุณสามารถทำประโยชน์ให้กับองค์กรเขาก็ไม่ได้สนใจว่าคุณจะไปได้มา
อ๋อ
<laughs> แบบไหนกดหัวปาดหน้าเค้กหรืออะไรก็ตามโอ้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ถูกต้อง ก็ เป็นเรื่องที่ต้องทำใจนะคะแต่ถามว่า
เบิกเนตรมาก
คือถามว่าถ้าเป็นไปได้อะองค์กรก็อยากได้ คนที่แบบว่าตอบโจทย์ได้ทำงานในแบบวิถีที่ดีแต่อย่าลืมว่าเขามาทำธุรกิจอะค่ะแล้วมันมีการแข่งขันเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มาทำการกุศลที่จะแบบว่าจ่ายเงินเดือนให้กับคนดีๆแต่ว่าต่อสู้แข่งขันกับใครไม่ได้อันนี้เราก็ต้องมองในตรงจุดนี้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่คราวนี้ประเด็นที่พี่เกดเอามาพูดในวันนี้พี่เกดเชื่อว่ามีคนที่ทำงานอย่างน่ารักน่ารักอยู่หลายๆคนที่นั่งอยู่ในรถที่กำลังอยู่ในรถหรืออยู่ที่ออฟฟิศที่ฟังเราสองคนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
พี่เกดเนี่ยอยากจะมาพูดคุยแล้วก็เหมือนกับแชร์เทคนิคบิดมุมมองดีกว่าว่าไอ้เรื่องก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญนะคะแต่ว่า เขาเรียกว่าตัวเราเนี่ยทำงานด้วยอารมณ์แบบไหนทำงานเพื่ออะไรตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าเพราะอย่าลืมว่าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นะเป้
ค่ะ
เรายังต้องเจอเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเราอีกตั้งมากมาย
อืม
เราเจอเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเราอีกตั้งมากมายแล้วเราจะจัดการหรือเผชิญกับเรื่องราวอย่างนั้นนะด้วยหัวใจและด้วยความรู้สึกแบบไหนในวันนี้ที่เราเลือกทำงานตามแนวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9คือเป็นคนดีนะคะเป็นคนที่ เลือกที่จะเป็นคนดีอ่ะแต่บางทีเราไม่ก้าวหน้าแล้วเราจะต้องทำยังไงว่า
ค่ะ
ตัวเราเนี่ยจะดำเนินชีวิตต่อไปหรือมีโอกาสที่ดีทางด้านการงานได้ยังไงบ้างหรือทำใจตัวเรายังไงอะค่ะถ้าตราบใดที่เรายังต้องทำงาน
อืม
หาเงินมากินข้าวเราจะต้องทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยที่มีมาตรฐานมาตรการอันงงงวยในการตัดสินอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ด้วยจิตใจแบบไหนถึงจะดีที่สุดเนาะ
ค่ะ นะคือบางทีเราก็ถ้าในฐานะผู้หญิงบางทีเราก็จะเห็นเหมือนกันว่าอ้าวบางคนก็ ทำงานมาสายบ้างออกเร็วหรืออาจจะแทบไม่ได้ทำอะไรเลยแต่แบบเน้นความเซ็กซี่แต่งตัวโป๊ดูแบบ flirt flirt ยิ้มหวานแต่ก็แบบว่าอ้าวไปได้ไกลกว่าซึ่งเราก็งงว่าอ้าวในขณะที่ฉันก็นั่งทำงานหัวฟูดูมีประสิทธิภาพมากกว่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจาะแจ๊ะไม่ได้แบบเซ็กซี่เย้ายวนแต่เขากลับได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่เกด
ค่ะ เขาก็ได้ดีกว่าในสิ่งภาพนอกเปลือกนอกที่เรามองเห็นอย่าลืมนะคะว่าตำแหน่งที่เขาได้มาความก้าวหน้าที่เขาได้มาเงินทุกบาทที่เขาใช้ซื้อข้าวกินเนี่ย
อืม ค่ะ
พี่เกดก็เชื่อว่ายังไงก็กินข้าวได้ไม่อร่อยเท่ากับวิธีการนะคะเท่ากับเงินที่เราได้มาหรือตำแหน่งที่เรามีเรานั่งอยู่ในเก้าอี้แอดมินมา7 ปีสมมุติเนาะ
ค่ะ
แต่เราเป็นแอดมินที่ไม่เคยทำตัวให้พ่อแม่เนี่ยรู้สึกระคายปากในการกินข้าวจากเงินเราได้อะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยก็ต้องมองในสิ่งที่ว่าเราต้องการก้าวหน้าให้คนอื่นยอมรับตัวเราและเห็นว่าตัวเราเด่นอะไรยังไง
อืม ค่ะ
หรือเราอยากมีชีวิตที่มีจิตใจที่ก้าวหน้าและพัฒนาค่ะแล้วก็ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นคนทำงานที่เป็นคนดีคนหนึ่ง
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้ความก้าวหน้าแต่เราจะมีหัวใจอะค่ะที่แบบว่าภาคภูมิใจและพอใจภูมิใจนับถือตัวเองได้อย่างหมดใจในสิ่งที่เราเป็นที่เรามี อันนี้สำคัญกว่า
ค่ะเดี๋ยวมา ได้เดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ พูดคุยกันต่อค่ะพี่เกดคะเมื่อสถานการณ์ที่เราอยู่ในที่ทำงานเนี่ยนะคะเราเป็นผู้ที่รู้สึกว่า แหม เราก็ทำดีมีผลงานที่ดีหรือบางทีเราอาจจะเข้าข้างตัวเองนี้ก็ไม่ทราบเราอาจจะดีจริงก็ได้หรือเราอาจจะเข้าข้างตัวเองแต่อย่างไรก็ตามแต่เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้รับ
อืม ใช่
การมองเห็นคุณค่าเมื่อถึงเวลาการที่เราทำงานเป็นระยะเวลานาน เป็นปีๆเนี่ยสิ่งที่รู้สึกเป็นกำลังใจเป็นน้ำเลี้ยงที่ดีให้กับพนักงานก็คือการที่ได้รับเงินเดือนขึ้นหรือมีการเลื่อนขั้นอะไรแบบนี้นะคะซึ่ง
อืม ค่ะ เข้าใจ
พอเราเห็นว่าอ้าวคนที่บางทีอาจจะเข้าทีหลังอาจจะดูมีวัยวุฒิที่น้อยกว่าแล้วเขาก้าวข้ามเราไปแล้วเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยการแสดงผลงานของเขามันก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรมีแอบไปก๊อปบ้างแต่บางทีเจ้านายอาจจะไม่รู้อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ได้เลื่อนไปอย่างเงี้ยพี่เกดอยากจะบอกให้ทำใจแล้วก็ยอมรับกับสิ่งเหล่านั้นอย่างไร
ถูกต้อง ก็คือเอาง่ายๆเลยนั่งถามตัวเองเลยนะคะว่าถ้าเราจะได้ก้าวหน้าและต้องทำแบบคนคนนั้นเราเอาหรือไม่
อืม
แน่ใจใช่ไหมว่าเราจะภาคภูมิใจและรู้สึกดีกับชีวิตที่เราได้มาแน่นอนอ่ะ
ค่ะ
ถ้ามันรู้สึกว่าอ๋อฉันพร้อมแล้วที่จะแบบมีชีวิตอย่างนั้นไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือทำไปเลย
อืม
อะไรที่ทุกข์ก็อย่าไปทำอะไรที่ทำก็อย่าไปทุกข์นะคะแต่ก็อย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วเราเลือกได้เสมอว่าเราอยากจะเป็นคนยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะคะว่าจะเป็นคนดีหรือ เป็นคนดีที่ยังได้มีงานทำเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอย่าลืมนะตอนแรกเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยที่เราหางานทำก็คือเราต้องการมาแสดงศักยภาพเราต้องการตอบโจทย์ขององค์กรหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่โอเคด้วยวัฒนธรรมและพฤติกรรมการเรียนรู้ คนทุกคนมักจะโตขึ้นหรือมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเสมอ เคยนั่งมองไหมคะว่าป้าบางคนที่ยังนั่งล้างจานหรืออะไรอย่างเงี้ย เขายังอยู่ในตำแหน่งภารโรงเหมือนเดิมเขายังอยู่ในตำแหน่งล้างจานเหมือนเดิมหรือเขากำลังอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าแม่บ้านเหมือนเดิมๆเนี้ย ทำไมเขาอยู่ได้แล้วเขาไม่รู้สึกแย่กับชีวิตเขาเลยเหรอ
ค่ะ อืม
แล้วทำไมเราหลายๆคนในวันเนี้ยที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยกลับรู้สึกแย่กับตัวเองมากมายทั้งที่ยังเป็นคนที่มีงานทำสิ่งที่พี่เกดพูดไม่ได้จะพูดเพื่อแบบโอ้ยอย่างนั้นก็ทำงานแบบดักดานเป็นควายอยู่ในโคลนตมไม่ต้องก้าวหน้าไปตรงไหนมันไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
แต่ ความก้าวหน้าเนี่ยค่ะยังไงวันหนึ่งอะค่ะมันต้องมีเกิดขึ้นกับชีวิตเราแน่นอนและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นด้วยเหตุผลที่กลมกล่อมเสมอ กลับมาที่ตรงนี้อย่าลืมว่าเมื่อตอนช่วงแรกๆที่เกดคุยกันแล้วเนี่ย
อืม
คนที่จะก้าวหน้าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าตรงนี้ส่วนใหญ่จะต้องมีความสามารถในการทำงานตอบโจทย์ผู้บริหารองค์กรได้ทำงานได้ตามสั่งและก็ที่สำคัญสร้างความพึงพอใจให้กับองค์กรหรือผู้มีอำนาจได้ตัวเราในวันนี้ถ้ามีคุณสมบัติแบบนั้นไม่ได้ก็ต้องมองด้วยแหละเพราะหลายๆคนบอกฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนเก่ง
ค่ะ อืม
แต่คนที่ไม่ก้าวหน้าหลายๆคนหรือไม่ได้อัปเกรดอะไรใดๆเลยที่พี่เกดเห็นนะคะดันเป็นคนเก่งที่ไม่ได้มีสันดานหรือนิสัยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจิกเก่งเถียงเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
นะคะต่อให้บอกว่าฉันเป็นก็พูดความจริงนู่นนี่นั่นก็ต้องเป็นคนที่ฝึกพูดความจริงให้น่าฟัง
อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วอย่าลืมกลับมาที่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ต้องทำงานได้ตามสั่งและสร้างความพึงพอใจ
ค่ะ
เป็นคนเก่งแต่ว่าเที่ยวไปขัดใจใครต่อใครก็ใช่ว่าจะก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เรื่องของก้าวหน้าคือเรื่องหนึ่งแต่คราวนี้กลับมาที่ตรงนี้ว่าหัวใจเราในวันนี้ถ้าเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าตัวเราเป็นคนดีแต่ไม่ก้าวหน้าแล้วเรายังจะต้องอยู่กับมาตรฐานการประเมินนะคะการตัดสินที่เต็มไปด้วยกติกาที่แปลกๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เราจะอยู่ยังไงเราจะอยู่มาตรฐานที่เราคิดว่ามันไม่แฟร์เนี่ยได้ยังไงคนดีหรือคนไม่ดีไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าพี่เก๋ก็เชื่อว่าคนทุกคนมีดีและก็เป็นคนดีแต่อาจจะเป็นคนดีที่เข้ากับเราไม่ได้ก็แค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นความร้อนรนของเราเนี่ยมาสแกนดูเลยว่าเราร้อนรนอยู่กับเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
เรากำลังหมกไหมอยู่กับสิ่งไหน
ค่ะ
แล้วเราจำเป็นต้องดิ้นกระเดวร้อนรนไปเพื่ออะไร
ค่ะ
เป็นเพราะว่าเรากำลังคิดหรือเปล่าว่าเฮ้ยที่แน่ๆแล้วคนที่ก้าวหน้าคนที่ต้องได้ความก้าวหน้าอย่างใจตัวเองหวังต้องเป็นตัวเราเท่านั้น
อืม
หรือเราคิดว่าถ้าเราไม่ก้าวหน้าขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่ต้องไม่ใช่อีนี่ เราคิดอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า
อืม ค่ะ
แล้วสูดหายใจลึกๆนะคะสังเกตใจตัวเองที่มันกำลังปั่นป่วนตอนเนี้ย เพราะจริงๆแล้วมันดันเกิดเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเราหวัง
ค่ะ
แค่นั้นเองเพราะเราหวังว่าเราน่าจะก้าวขึ้นแต่เราไม่ได้ก้าวเราคิดว่าอีนี่คือเราตั้งตัวเองเป็นศาลไคฟงเที่ยวตัดสินเรื่องราวหรือความน่าจะเป็นไปขององค์กรจนเราต้องร้อนรนแล้วเราก็ต้องมานั่งพูดว่าไอ้คนดีไม่ก้าวหน้าไอ้คนก้าวหน้าดันเป็นคนไม่ดีใช่หรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ามันใช่นะคะ ช่างหัวมันเถอะ
อืม
เราบอกได้เลยนะคะจริงๆเนี่ยคือเรื่องที่ไม่ใช่ดั่งใจหวังเราใช่หรือไม่ถ้ามันใช่ก็ต้องมาทำความเข้าใจใหม่ให้ถูกทางนะคะว่าเราไม่ได้มีหน้าที่ไปสกัดความก้าวหน้าของใครไม่ได้มีหน้าที่ไปช่วยเหลือองค์กรเลือกว่าใครจะได้ความก้าวหน้า
ค่ะ
เราไม่ใช่คนที่จะไปตัดสินใครต่อใครว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
อืม
แต่เรามีหน้าที่ทำงานให้ดีและมีหน้าที่ดูแลใจของเราอย่าให้มันร้อนรนไปกว่างานที่กำลังรุมเร้าเราในตอนนี้อย่าหลงทาง
ค่ะ อืม
ในขณะที่ตัวเรานะได้อยากได้ความก้าวหน้าเราพัฒนาตัวเองให้เก่งรอบด้านตั้งมากมายเพื่อให้คนอื่นยอมรับและมาตัดสินเราว่าเราควรจะได้หรือไม่ได้ตำแหน่ง
ค่ะ
เคยกลับมาเช็คเล่นๆกันบ้างไหมคะว่าความก้าวหน้าหรือความพัฒนาในใจของตัวเองเนี่ยที่มันส่งผลต่อการนับถือตัวเองได้อย่างหมดใจเราอยู่ในระดับไหน
อืม
นั่นแหละคือลองสังเกตดูว่าตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ยเคยเราทำงานด้วยหัวใจยังไงเป็นคนที่โมโหงุนง่านหดหู่กังวลได้อยู่ตลอดเวลาที่เจอเรื่องมากระทบหรือเจอปัญหาหรือเปล่า อย่าลืมนะว่าถ้าเรายังมีชีวิตเราต้องเจอเรื่องราวที่เข้ามากระทบใจเราให้กระเพื่อมอีกไม่รู้ต้องเท่าไหร่มันไม่สำคัญหรอกค่ะว่าเราจะก้าวหน้าหรือสำเร็จยังไงแต่มันสำคัญตรงที่ว่าเราจะมีชีวิตที่ก้าวหน้าหรือสำเร็จด้วยความรู้สึกแบบไหน
ค่ะ
เราจะกำจัดความรู้สึกแย่ๆเราได้ยังไงเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะสูดหายใจให้ลึกๆแล้วก็กำจัดนะคะหรือว่าควบคุมในเรื่องของความรู้สึกได้ดั่งใจกับไม่ได้ดั่งใจของตัวเองให้มากๆตัวเราเนี่ยนะคะเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบขององค์กรที่มีมาตรฐานแบบแปลกๆก็ช่างมันแต่ว่าตราบใดที่เรายังเป็นลูกน้องเรามีหน้าที่ฝึกนะคะให้ตัวเองทำงานให้น่ารักแล้วก็ฝึกใจพัฒนาใจเราให้เบาเป็นปกติใครจะก้าวหน้าไปยังไงเป็นเรื่องของเขาแต่ใจเราอะค่ะในวันเนี้ยที่ยังมีลมหายใจอยู่มันจะพัฒนาขึ้นได้ยังไงมันเป็นหน้าที่ของเราลองฝึกดูตรงนี้ว่าทำยังไงที่เราทำทุกหน้าที่ให้ดีด้วยใจที่เบาสบายไม่ร้อนรนกับเรื่องใดๆที่แบบตาไปมองเห็นแล้วไปตัดสินเขาแล้วคุณจะพบว่าชีวิตที่สำเร็จได้อย่างมหัศจรรย์ค่ะมันไม่ได้ต้องการการยอมรับจากใครแต่มันเป็นชีวิตที่เรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นได้อย่างสบายใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวความก้าวหน้าจะมาเอง
นะคะคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่แล้วเจอในแบบนี้เลยอัดอั้นตันใจอยากจะระบายนะคะหรือว่าผ่านมาแล้วแล้วก็อาจจะทนได้อยู่ที่เดิมหรือว่าทนไม่ได้ออกมาเราอยากฟังหมดทุกความคิดเห็นนะคะโทรมาได้เลยเบอร์นี้ค่ะ022451843ค่ะ
We love to share.
ต้อนรับคุณผู้ฟังในสายกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกดสวัสดีค่ะพี่เป้
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณตาชื่อทรายอะค่ะทรายเคยคุยกับพี่เกดแล้วก็พี่ปูเป้แล้วรอบนึงก็จะขอบคุณพี่เกดด้วยที่ว่าให้คำแนะนำมาแล้วก็ทำให้ครอบครัวทรายเนี่ยยังเดินกันต่อไปได้อะค่ะ
ค่ะ เย้ แหมดีใจจังได้ยินอะไรแบบนี้
ตอนนี้ลูกสองแล้วตอนนั้นลูกหนึ่งตอนนี้ลูกสองแล้ว
อู้หู แซ่บ
ก็
ค่ะ คุณทรายวันนี้เนี่ยเจอกับตัวไหมคะเรื่องราวที่
ฮัลโหล
คนอื่นที่เขาดูไม่ดีแล้วเขาก้าวหน้ากว่าเรา
ไม่ได้เจอกับตัวทรายโดยตรงอะนะคะเจอกับแฟนนะว่าก็คือวันนี้ทรายอยากจะแชร์ว่าเราอ่ะจะทำยังไง ในแบบว่าเราเป็นคนที่ว่าข้างๆเขาแล้วเราจะทำยังไงถ้าเกิดว่าคนที่ว่าใกล้ๆตัวเราอ่ะโดนสถานการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือแฟนทรายเป็นอาครูอนุบาลที่มีอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้แฟนทรายเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่รักเด็กจากข้างในคือทำทุกอย่างเต้นรำทำเพลงกับอนุบาลคือ ใครคิดว่าเป็นฝรั่งอ่ะจะมีไม่กี่คนนะคะที่ว่ามาประเทศไทยแล้วสอนเด็กแล้วคือเขาจะรักเด็กจริงๆอะค่ะคือมันจาก
อืม
inner อะไรอย่างเงี้ยบางทีซื้อของให้เด็กนักเรียนเนี่ย
ค่ะ
2,000 3,000 ซื้อได้แต่ถ้าเกิดซื้อให้ลูก20
ค่ะ
บาทเนี่ยคือบ่นทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพอถึงสิ้นปีเขาก็ได้ bad comment มาประมาณว่าอะไรที่เขาสอนนักเรียนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ advance เกินไปสำหรับเด็กอนุบาล3
ค่ะ
แต่ทรายในฐานะที่ว่าทรายเห็นทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่าอย่างเดียวที่ทรายไม่เห็นคือไม่เห็นในที่ทำงานว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราเห็นว่า เขากลับบ้านมาเขามาทบทวนเขามาเตรียมการสอนเด็กนักเรียนวันต่อไปเขาเตรียมอุปกรณ์เขาซื้อของให้เด็กเขารักเด็กของเขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เขาก็ fail นะคะมันเป็นธรรมดาที่แบบเราทำดีแล้วมันได้อะไรที่แบบมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วระหว่างเพื่อนร่วมงานไม่เต้นรำทำเพลงกับเด็กเลยแต่ว่าเพื่อนร่วมงานได้โบนัส
อืม
3,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ fail
อืม
แล้วที่เลวร้ายที่สุดคือโรงเรียนไม่ต่อสัญญาให้
อ
กลับืเป็นว่ามาเหมือนประมาณว่าลดอะค่ะลดว่าขอทดลองงานแฟนชาย3
ม
เดือน
ค่ะ
มันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยแท็กเลยบอกว่าเขาก็กลับมาแบบคือเขา fail มากเลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะ you ก็ทำในสิ่งที่ you ทำไป keep ทำไปเรื่อยๆไอ้สิ่งที่ you ทำอ่ะมันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
มันเพียงแต่ว่าณตอนนี้มันอาจจะยังไม่ match กับที่โรงเรียนลองฟังเขาว่าเขาต้องการอะไรแล้วถ้า you ปรับได้ you ปรับ
อืม
แล้วคืออย่าท้อแท้ถ้าวันนี้ you ท้อแท้ you ท้อแท้ไปเลย2 วัน 3 วันท้อแท้ไป
ค่ะ
แต่อย่าแสดงความอ่อนโยนอย่าแสดงความอ่อนแอให้ที่โรงเรียนเห็น
ค่ะ
ค่ะ
you ไปเห็นเด็ก you ต้องร่าเริงเหมือนเดิมแล้ว you กลับบ้านมา you มาร้องไห้กับ I ได้
อืม
อ๋ออ๋อ
แล้ว
นะคะ
ให้ทำดีต่อไปให้ทำดีต่อไปแล้วสักวันหนึ่งอ่ะเขาจะต้องเห็นแต่ถ้าเกิดเขาไม่เห็นโรงเรียนไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
แล้ว you จะไม่เสียใจเลยถ้าโรงเรียนไม่เอา you จะไม่เสียใจเลยว่า คือเหมือนประมาณว่า you ได้ทำแล้วแต่แค่โรงเรียนไม่เห็นเองแล้ว you จะเดินออกมาจากโรงเรียนนั้นอย่างภาคภูมิใจแล้วเราไปต่อที่อื่นได้
ค่ะ
you จะไม่เสียใจเลย
อืม
แล้วพอเขาก็ทำดีต่อไปเรื่อยๆนะคะจนทุกวันนี้โรงเรียนเห็นค่าเขา
ค่ะ
เก็บเขาไว้แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ผ่านช่วงที่ว่าเลวร้าย3 เดือนคือเรายังไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ต่อหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
เราไม่คิดมากค่ะเราไม่เสียใจถ้าเราไม่ได้อยู่ต่อเราก็ไม่เสียใจเพราะเราทำดีที่สุดแล้วก็ทำดีต่อไปทุกๆวัน
ค่ะ นะคะอันนี้ก็มีหลายปัจจัยอย่างที่คุณทรายบอกว่าบางทีเนี่ยครูต่างชาติคือเขาอยู่คือเขาอาจจะแบบว่ารักเมืองไทยค่าครองชีพถูกผู้หญิงสวยอะไรแบบเนี้ยนะอาหารอร่อยก็เลย
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่
จากเที่ยวก็กลายมาเป็นเอ๊ะอยากอยู่ต่อแต่จะอยู่ในฐานะนักท่องเที่ยววีซ่าก็ไม่ได้ก็เลยเริ่มจาก basic นั่นก็คือการเป็นคุณครูตามโรงเรียนต่างๆทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่มีจิตวิญญาณความเป็นครูจริงแล้วก็มอบให้เด็กเยอะๆนะคะแต่อาจจะแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า มองถูกมองข้ามอะไรอย่างนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะและคิดว่าหลายๆคนอาจจะเจอประสบการณ์นี้ในฐานะที่คุณทรายเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ใกล้ชิดแต่เราไม่ได้เจอโดยตรงเนี่ยนะคะนอกเหนือจากคำปลอบโยนแล้วเนี่ยผลกระทบที่เราเห็นจากแฟนคุณทรายได้มานอกเหนือจากความเฟลเนี่ยมันมีอะไร
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นไหม
เขาแทบจะคือเขา มันเป็นผลกระทบมากๆค่ะแบบครอบครัวว่าเขาเป็นคนเดียวที่หาเงินเข้าบ้านอะนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เขาคิดมากแบบเขากลับมาร้องไห้เลยค่ะทรายไม่เคยเห็นทรายไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้จะอ่อนแอจนน้ำตาตกเพราะเรื่องนี้ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าใจอืม
มันคือมันทำเพราะเขาอ่อนแอแล้วเราก็รู้สึกหม่นหมองตามเขาแต่ใจคิดว่าตัวเองเนี่ยเราจะหม่นหมองแล้วมันจะให้หม่นหมองทั้งบ้านไม่ได้ใจต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะฉุดทุกอย่างให้มันสดใสให้เร็วที่สุด
อืม ค่ะ
ใจก็เลย
อืม
ใจก็เลยจะไม่แต่มันก็จะมีจุดเล็กๆแต่ที่ใจคิดที่ใจมองว่า บางอย่างก็ไม่ถูกต้องนะเราก็ทำไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่
จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะไม่ทับถมเขาอะค่ะเราก็จะแบบว่าเอานั้นไปถามที่โรงเรียนดีกว่าว่าต้องเขาต้องการอะไรแล้วเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช
แก้ไขได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
ค่ะ
อืมจริงๆคุณทรายน่ารักแล้วก็กลมกล่อมมากเลยบางทีอะเราอาจจะไม่ใช่คนที่เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งก็ได้นะแต่เพียงแต่ว่าสถานการณ์เนี้ยทำให้เราอ่อนแอไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทรายคุณทรายก็เป็นคนที่กลมกล่อมมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้เขาต่อไปให้พูดชี้นำในจุดที่บอกว่าอยู่สุดท้ายแล้วอ่ะพวกเราก็กินข้าวกันแค่ไม่กี่จานไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่จำไว้ว่าแบบฉันกับลูกเนี่ยจะภาคภูมิใจที่มีแบบว่าสามีแล้วก็แดดดีแบบนี้นะคะทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเขาแล้วพี่ทายในฐานะแม่หมอเลยนะเดี๋ยวเขาจะได้งานที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ดีมากซึ่งแบบว่าอาจจะต้องฝ่ามรสุมอีกสักเล็กน้อยละค่ะเพราะว่าพี่เชื่อเลยว่าตอนนี้สิ่งดีๆที่มันยังไม่เข้ามาเพราะใจเขาห่อเหี่ยวเพราะฉะนั้นกลับบ้านมาแล้วอ่ะหนูพยายามดึงเขาให้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่แบบทำให้เขาใจฟูขึ้นมาแล้วก็รู้สึกดีกับการมีชีวิตหน้าที่ในการเป็นครูของเขาอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากที่โรงเรียนเต็มร้อยแต่ถ้าหน้าที่ของสามีและพ่อของลูกอ่ะหนูทำให้เขารู้สิคะว่าโหลูกกับเมียเนี่ยสุดๆแล้วแบบที่รู้สึกโชคดีรู้สึกยิ่งใหญ่ที่สุดที่ได้ผู้ชายคนนี้เข้ามาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาจะเห็นคุณค่าของตัวเองชัดขึ้นแล้วเขาจะเริ่มคิดออกว่าจริงๆแล้วทั้งชีวิตของเขามันไม่ใช่แค่อาชีพครูอย่างเดียวแต่เขามีหน้าที่เป็นพ่อและเป็นสามีของเราด้วยอะไรเงี้ยมันจะบิดจุดของเขาได้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆลองเอาไปใช้ดูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ